สวัสดีครับ อยู่ Atom Moza ครับ วันนี้เราอยู่กับฮอกเชียงใหม่ Chapter Thailand เดี๋ยววันนี้ครับเราจะพาไปเที่ยว โอ้โห ลูกพี่ผม ตายกูตายแน่ ไปไหนกันพี่โชควันนี้
ลำปาง
ลำปางรอเธอ
จัดไปน้องพี่
นะครับ นี่อยู่กับฮอกเชียงใหม่ Chapter นะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าความสนุกสนานจะเป็นยังไงนะฮะ Let's go ลำปางครับ checkpoint บ้าน พี่ประกิตนะครับ อยู่ฮอกด้วยกันนะฮะ นี่มาดูบ้านแก แต่มีแต่รถพวกเรา <laughs> นี่ ซี วี โอ จอดข้างในครับ คันนี้ ดู อันนี้นะครับ เป็นเหมือนรถไกด์ครับ เป็นรถไกด์ ซี วี โอ นะ ตอนนี้พักคอยครับ รอไปกินข้าว ไม่รู้จะกินข้าวไหนกัน แล้วก็ ว่าจะไปแพเขื่อนกิ่วลมอะไรสักอย่างเนี่ยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วก็ลุยต่อครับ เย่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  ตอนนี้เราได้แพแล้วนะฮะ กำลังจะไปแพนี้ครับ แพสมบัติทัวร์ ดู พี่มนัสอะไรเยอะแยะเนี่ย
จะไปยัง
<laughs> เออ ไปค่อยๆลง เอ๊มีความสุขไหม เออ ได้เล่นน้ำละ
มิวสิกมาเลย
เอาแล้วเป็นเรื่อง <laughs> โฟกัสที่ความสุขนะฮะ นะฮะ ก็ประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวเดี๋ยวตอนล่องเรือไปเดี๋ยวพาไปดูวิวสวยๆ อาจารย์เดฟครับ เริ่มหรือยัง เริ่มหรือยังครับ นี่ โอ้โห มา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  <laughs> ไปครับได้เวลาออกเดินทางครับนี่ ออกเดินทางไปนู่นเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู ไปไหนนู่นดูแต่อากาศดีเวอร์ดูดิดูแสงดิทุกคน อากาศดีๆ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะดูดิ ดูฟ้าดูฟ้าหูอย่างสวยอะวันนี้ ไปลุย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  เนี่ยแหละฮะความสุขเล็กๆของวันหยุดหนึ่งวัน อ่า ได้มาเล่นน้ำ ขับมอไซค์กับกลุ่มพี่ๆที่รู้ใจ แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว โอเคครับขอตัวเล่นน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะกับ Atom Moza นะครับ